สวัสดีค่ะทุกคน เมษา ASMR นะ วันนี้จะมาไลฟ์สดนะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน ตอนนี้เข้ามาแล้ว 5 คน วันนี้จะมาสอนทำ ASMR กล่อมนอนแบบง่ายๆนะ แบบชาวบ้านชาวบ้านงบน้อยราคาประหยัด ขั้นตอนแรกนะทุกคน ไมค์ตัวนี้ เมษาซื้อมาในราคาประมาณ 80 กว่าบาท ตอนนั้นซื้อเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วตอนที่เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ แต่ไม่ได้ทำ ASMR นะ อันนี้เป็นไมค์โมย่า M1 แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมนะ ซื้อมาจากแอปส้มอีกทีหนึ่ง แต่ปกติเมษาจะไม่ค่อยได้ใช้ไมค์นี้หรอก เมษาจะใช้หูฟัง แต่ว่าหูฟังเมษานั้นก็น็อกไปแล้ว ก็คือไมค์มันใช้ไม่ได้ มันไม่ได้ยิน แต่ว่ายังฟังอะไรได้อยู่ ก็คือยังไม่ได้ซื้อใหม่ ไม่มีเวลาเลย และช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิป YouTube ด้วย โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ มีไมค์แล้ว ก็จะใช้แกนทิชชู่นะ วันนี้ก็จะมาทำแบบ trigger กล่อมนอนง่ายๆนะทุกคน เอาไมค์เสียบตรงนี้ หรือใครมีเทปกาวสองหน้าก็มา หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์แล้วนะ ก็เอาหัวสายแจ็คของไมค์เนี่ยเสียบที่ตรงรูตูดโทรศัพท์ของเรานะที่ช่องเสียบหูฟังนะ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้นิ้วเนี่ยแท็บลงไปที่แกนทิชชู่นะ ทำเป็นเหมือนแบบเรากำลังแตะสัมผัสไมค์อยู่นะ อันนี้เมษาใช้ปลายนิ้วอย่างเดียวเลยนะ ทุกคนดูนะ ดูที่ปลายนิ้วของเมษานะ ค่อยๆแตะนะ อันนี้เมษาก็จะแตะแรงไปนิดนึง เมษายังกะน้ำหนักไม่ค่อยถูก ลองใช้นิ้วชี้นะ สองข้างรัวๆ ไปที่ตัวไมค์ของเรานะ ลอง อันนี้ก็จะเป็นเสียงฝ่ามือนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้อุปกรณ์แล้วนะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆมากเลย เมษาก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะมีแหละ เป็นอุปกรณ์พวกขีดเขียนนะ อุปกรณ์แบบ หลังจากที่เราใช้นี้ปั่นหัวนะ เมษาไม่ค่อยชอบเสียงนี้เลย ไม่ว่ามันแสบแก้วหูเกินไปอ่ะ ต่อไปจะลองเป็นดินสอนะ ลองเอามาเขียนนะ สแคชชิ่งตรงไม้นะ เมษาไม่ได้แตะ เมษาลงแต่ตรง แกนทิชชู่นะ ไม่ได้ ลงไปบนไม้โดยตรงเนาะ เมษา เมื่อกี้ก็จะให้ feel แบบ เสียงเกาหัวเนาะ เกาหัวเกาหูเนาะ มาถึงที่2อุปกรณ์สุดท้ายแล้วนะ เมษาจะจำลองแคะหูนะ ก็จะใช้ไขควงตัวนี้แล้วก็แปรงตัวนี้นะ ทำเป็นเหมือนแบบว่าเรากำลังแคะหูอยู่นะ เราก็จะใช้ตัวนี้แคะลงไปนะ แล้วก็ใช้ไม้ตัวนี้ ปัดเศษขี้หูขึ้นมาเนาะ อันนี้เมษาไม่ได้ทำบนลงตัวไม้โดยตรงนะ สวัสดีค่ะทุกคน เมษา ASMR นะ วันนี้จะมาไลฟ์สดนะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน ตอนนี้เข้ามาแล้ว5คน วันนี้จะมาสอนทำ ASMR กล่อมนอนแบบง่ายๆนะ แบบ ชาวบ้านชาวบ้านงบน้อยราคาประหยัด ตอนนี้เข้ามา 20 คนดูแล้ว ตอนนี้ที่เมษาถ่ายอยู่เป็นเวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะ ก็จะได้ยินเสียงรถไอติม ที่ กำลังขับอยู่ซอยตรงข้ามบ้านเมษานะ โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้ว 30 คนดู เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราจะมาเริ่มทำ ASMR กันเลยนะ ทุกคนทำตามกันได้ง่ายมาก ของอะไรก็ไม่ยุ่งยากนะ ขั้นตอนแรกนะทุกคน ไมค์ตัวนี้ เมษาซื้อมาในราคาประมาณ 80 กว่าบาท ตอนนั้นซื้อเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วตอนที่เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ แต่ไม่ได้ทำ ASMR นะ อันนี้เป็น ไมค์โมย่า M1 แต่ไม่รู้ว่า จริงหรือปลอมนะ ซื้อมาจากแอปส้มอีกทีหนึ่ง แต่ปกติเมษาจะไม่ค่อยได้ใช้ไมค์นี้หรอก เมษาจะใช้ หูฟัง แต่ว่าหูฟังเมษานั้นก็นกไปแล้ว ก็คือไมค์มัน ใช้ไม่ได้ มันไม่ได้ยิน แต่ว่ายังฟัง อะไรได้อยู่ ก็คือยังไม่ได้ซื้อใหม่ ไม่มีเวลาเลย และช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิป YouTube ด้วย โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ มีไมค์แล้ว ก็จะใช้แกนทิชชู่นะ วันนี้ก็จะมาทำแบบ trigger กล่อมนอนง่ายๆนะทุกคน เอาไมค์เสียบตรงนี้ หรือใครมี เทปกาวสองหน้าก็มาแปะตรงกลางก็ได้ เห็นไหม ระหว่างการทำอันนี้ โทรศัพท์เราก็จะร่วงเลยนะ เอาแบบเรียวๆเลยนะ เพราะนี่คือการไลฟ์สดเนาะ มันตัดต่อไม่ได้ หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์แล้วนะ ก็เอาหัวสายแจ็คของไมค์เนี่ยเสียบที่ตรงรูตูดโทรศัพท์ของเรานะที่ช่องเสียบหูฟังนะ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้ นิ้วเนี่ย แท็บลงไปที่แกนทิชชู่นะ ทำเป็นเหมือนแบบ เรากำลังแตะสัมผัสไมค์อยู่นะ อันนี้ใช้ปลายนิ้วนะ ตอนนี้รถไอติมมาถึงหน้าบ้านเมษาแล้ว ก็จะเสียงดังนิดนึงนะทุกคน ช็อตฟิล ก็ค่อยๆแตะลงไปนะ โอเค ลองทำตามดูนะ อันนี้เมษาใช้ปลายนิ้วอย่างเดียวเลยนะ ทุกคนดูนะ ดูที่ปลายนิ้วของเมษานะ ค่อยๆแตะนะ อันนี้เมษาก็จะแตะแรงไปนิดนึง เมษายังกะน้ำหนักไม่ค่อยถูก ลองใช้นิ้วชี้นะ สองข้างรัวๆ ไปที่ตัวไมค์ของเรานะ ลองคิดสมมุติว่าอันนี้เป็นไมค์เราแล้วกันเนาะ ต่อไปเราก็จะใช้เล็บนะ เล็บ ที่ปลายเล็บนะ ไม่ใช่นิ้วนะ ปลายเล็บ เอานิ้วชี้สองข้างนี้ แตะลงไปที่ตัวไมค์ของเรานะ มันก็จะให้เสียงที่แตกต่างจาก นิ้วนะ ของนิ้วนี้แบบจะทุ้มมากกว่าส่วน ของปลายเล็บมันก็จะดูแบบเสียงดัง จะใช้ทั้งหมด10นิ้วนะ ใช้ปลายเล็บสัมผัสลงไปที่ตัวไม้นะ ไม่ใช่10ไม่ใช่10เล็บสิ ประมาณ6เล็บนะ เพราะว่านิ้วก้อยกับนิ้วโป้งเราไม่ได้โดนตัวไม้เนาะ ต่อไปเราก็จะใช้มือลูบนะ ระหว่างนี้ทุกคนก็ทำตามได้นะ หรือไม่ก็ ลองเอา trigger อย่างอื่นมา tap หรือมา scratching บนตัวไม้ได้นะ มันก็จะเกิดเสียงที่ทำให้เราผ่อนคลายนะ ก็แล้วแต่คนชอบเนอะว่า เราจะชอบเสียงไหนเนาะ trigger ไหนที่เราชอบเนาะ แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละบุคคลนะ อันนี้เมษาก็จะมาสอนง่ายๆที่เมษาทำประจำเนาะ ขอบคุณคนดู 50 คนดูนะคะ ใครอยากให้เมษาสอนอะไรตรงไหนเม้นบอกได้นะ เดี๋ยวเมษาจะมาสอนไว้ในคลิปหน้าเนาะ อันนี้เมษากำลังใช้นิ้วมือลูบอยู่นะ ลูบไปที่บนตัวไมค์ของเรา ทุกคนว่าเสียงมันแตกจาก รอบเมื่อกี้ไหมที่เราใช้นิ้วกับ เล็บไปแตะสัมผัสบนตัวไมค์มันก็จะได้เสียงที่แตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็จะเหมือนเสียงแบบ ลูบหัวอะไรเงี้ย ลูบหู ลูบผม ลูบหัว อันนี้ก็จะเป็นเสียงฝ่ามือนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้อุปกรณ์แล้วนะ อุปกรณ์ก็ง่ายมากเลย เมษาก็ คิดว่าทุกคนก็น่าจะมีแหละ เป็นอุปกรณ์พวก ขีดเขียนนะ อุปกรณ์แบบสแครช แผ่วเบา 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 อันนี้อุปกรณ์ที่เมษาเตรียมไว้นะ มีดินสอแล้วก็มีแปรง นิดนึง เดี๋ยวเมษาจะเริ่มที่แปรงตัวนี้ก่อนนะ แปรงตัวนี้ก็จะเป็นแปรง เอาไว้ เขียนที่ปากนะ เอาไว้ทาลิป เดี๋ยวเมษาจะหย่อนเข้าไปในตรงไม้นะ เอาไป ให้มันเกิดเสียงนะ ตอนนี้เมษาก็กำลังทำความสะอาดไมค์อยู่นะ เปรียบเสมือนตอนเมษาแคะหูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลิป คล้ายๆคลิปแคะหูของเมษานะ ความเสี่ยงของนาค ตอนนี้เมษาก็กำลัง ปั่นหูเข้าไปข้างในนะ ใช้ไม้ปั่นเข้าไปตัวไม้ เฮ้ย เมษาพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ก็คือ ใช้ไม้ ไม่ใช่สิ ใครสอนใครเนี่ย อ๋อ <laughs> ใช้ตัวเนี้ย แปรงตัวเนี้ย ปัดเข้าไปในตัวไม้นะ มันก็จะให้เกิดเสียงเหมือนแบบ เราปั่นหูแคะหูเนาะ หลังจากที่เราใช้นี้ปั่นหัวนะ เมษาไม่ค่อยชอบเสียงนี้เลย ไม่ว่ามัน แสบแก้วหูเกินไปอ่ะ ต่อไปจะลองเป็นดินสอนะ ลองเอามา เขียนนะ สแคชชิ่งตรงไม้นะ เมษาไม่ได้แตะ เมษาลงแต่ตรง แกนทิชชู่นะ ไม่ได้ ลงไปบนไมค์โดยตรงเนาะ เมษาว่ามันจะเสียงดังเกินไป เพื่อนๆทางบ้านก็ ลองทำตามกันดูนะ หรือจะใช้อย่างอื่นก็ได้ ใช้เป็นช้อน ใช้เป็น ปากกา แปรงเขียนคิ้ว แปรงสีฟัน ทำได้หมดเลยนะ มันก็จะ ให้เสียงที่แตกต่างกันเนาะ แล้วก็อยู่ที่น้ำหนักมือเราด้วย ช่วงนี้ก็จะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะ ช่วงนี้เด็กน้อยปิดเทอม เขากลับมาอยู่บ้านกันเนาะ เด็กน้อยจากในเมืองก็จะกลับมาอยู่บ้านกันเยอะนะ ช่วงนี้ก็จะเสียงดังหน่อย เมื่อกี้ก็จะให้ฟีลแบบ เสียงเกาหัวเนาะ เกาหัว เกาหูเนาะ คล้ายๆเนี่ย เสียงแบบนี้เลย เสียงเกาแบบนี้เลยที่แบบใช้ดินสอเมื่อกี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็น แปรงขัดฟันเนาะ อันนี้เมษายังไม่ได้ใช้นะ เมษาซื้อมาไว้ใช้แคะหูในคลิปแคะหูแหละ ต่อ เราก็จะมาปั่นหูนะ เสียงปั่นหูแคะหู ถ้าเพื่อนๆไม่มีแปรงอันนี้ก็ใช้แปรงสีฟันนะ ทำได้เหมือนกัน เสียงจะคล้ายๆกันเลย ความรู้สึกมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบจั๊กจี้หูอะ ลองเอามา ไว้ที่ จะได้ยินเสียงไหม มาไว้บนทิชชู่นะ ถ้าใครไม่มีแกนทิชชู่เนาะที่จะไว้ใช้หนีบไมค์ก็เอาไมค์วางไว้ บนโต๊ะก็ได้นะ แล้วก็ใช้เทปใสอะแปะ ไมค์ติดกับโต๊ะเนาะ อย่าไปซีเรียสนะทุกคนนะนี่คือ ASMR ชาวบ้านนะ น้องๆทำตามกันได้นะ ประหยัดงบนะ ก็แค่ใช้ไมค์หูฟังจากโทรศัพท์ แล้วก็มาวางไว้ที่โต๊ะแล้วก็เทปใสแปะนะ แค่นี้แล้วก็เอาพวกอุปกรณ์ต่างๆมาขีดเขียนบนหูฟังของเราได้เลยนะ มาถึงที่2อุปกรณ์สุดท้ายแล้วนะ เมษาจะจำลองแคะหูนะ ก็จะใช้ไขควงตัวนี้แล้วก็แปรงตัวนี้นะ ทำเป็นเหมือนแบบว่าเรากำลังแคะหูอยู่นะ เราก็จะใช้ตัวนี้แคะลงไปนะ แล้วก็ใช้ไม้ตัวนี้ปัดเศษขี้หูขึ้นมาเนาะ อันนี้เมษาไม่ได้ทำบนลงตัวไม้โดยตรงนะ มันให้เสียงเป็นยังไงบ้าง วันนี้เมษาก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ มันเสียงดังมากเลยเนาะ มันจะเป็นการรบกวน มันจะแบบ มันสอนได้ไม่เต็มที่อะ มันมีเสียงรบกวนเข้าไปในไลฟ์ของเราเนาะ โอเค ถ้าใครอยากให้พี่เมษาสอนทำASMR อะไรบอกได้นะ ใช้อะไรมาทำบอกได้เลยนะ เมษาจะทำให้นะ วันนี้ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะ ขอให้น้องๆทุกคนลองไปทำตามกันดูได้นะ ปรับ ในของที่เรามีนะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย ฝันดีนะทุกคน โอ้ย ฝันดีอะไร ยังไม่มืดเลยเนาะ ไปทำตามกันได้นะ ไปละ บ๊ายบาย